เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา แต่ในใจยังคงรู้สึกร้อนรุ่มจากความโกรธที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แล้วเราจะทำอย่างไรให้ไฟในใจนั้นดับลง และไม่ทำลายวันดีๆ ที่กำลังจะเริ่มต้น ความโกรธที่ค้างคืนเป็นเสมือนควันพิษที่ยังคงฟุ้งอยู่ในใจ เมื่อเราสูดดมควันพิษนั้นเข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะทำลายความสดชื่นและความสงบของวันใหม่ เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ที่ทำให้โกรธได้ แต่เราต้องจัดการกับควันพิษที่ยังเหลืออยู่ในใจ นี่คือหลักการของเมตตาภาวนาที่ต้องทำตั้งแต่เช้า จงใช้สติมองความโกรธนั้นอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่การพยายามข่มหรือปฏิเสธ ให้รับรู้ว่าความโกรธนี้เป็นเพียงอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และกำลังจะดับไป จากนั้นให้เปลี่ยนความคิดมาแผ่เมตตาไปยังคนที่ทำให้เราโกรธ การทำเช่นนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้อีกฝ่ายรู้สึกดีขึ้น แต่ทำเพื่อให้เราปล่อยวางถ่านไฟที่กำไว้นั้นได้ เมื่อไฟโกรธดับลงอย่างแท้จริง ใจเราก็จะเย็นลงและพร้อมที่จะเริ่มต้นวันด้วยพลังบวก แล้วคุณล่ะครับ มีวิธีปล่อยวางความโกรธในตอนเช้าอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจ เพื่อฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเริ่มต้นอย่างมีความสุขครับ